แนวลูกแมงดา
สวัสดีครับ
โอ้มันเป็นเยอะมาแย่น่ะเป็นตาอันนั้นอยู่ได้เป็นตาเยอะอยู่ได้
มื่อนี้เว้าเรื่องสเปเหระเด้อพี่น้อง
อืม
กินผลไม้พี่น้อง
แม่พี่
เป็นหยังอัน
พี่ปุ๊
นั่นเป็นโป๊ะ
รจนาถึงเลือกเงาะวะเต้ บ่ว่าแต่รจนาละ อยู่จนแก่อยู่หนึ่งเชก็เลือกเงาะว่าเป็นหยังทุเรียนมันแพง มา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  นี่ ทุเรียนอันมาแม่นทุเรียนบอกไปถึงแล้ว เงาะ อะโวคาโด
อ่ะขอดูเดี๋ยวนี้
อืม อะโวคาโด
แตง มาแตงกวาอีเมะนะ
อืม
ไม่ต้องซื้อมาเคยราดแตงกวาเนาะ
แล้วก็ หมักลองกอง เนี่ยอยู่จนแก่เลือกอันนี้ละเพราะว่าทุเรียนมันแพงพี่น้อง
อ่ะ
บติรจนาดอกรจนาเลือกเงาะ อืม อยู่จนแก่น่ะเลือกทุเรียน แต่บ่ได้กินเลือกทุเรียนนะ มื้อนี้มาแล้วก็เลยเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจมาเลือกเงาะแทนแล้วก็ลองกองนะ อะโวคาโดอันยังก็อันนี้ หรือว่าบ้านเฮา เขาสิว่ามักแตงกวากะบ่แม่นดอกพี่น้อง มามามา กินมาเด้อ
มามาคือมาไปลำแตงกวาก่อน
อืม
มาแตงกวาที่เหลือว่ะ
มื้อนี้เลือกเงาะไปก่อนพี่น้อง
เว้าละมาละละขึ้นหลายมื้อแล้วตั้งแต่ว่าเห็นแต่จอบเบิ่งหันเราไปแต่ซ่อนนะว่าเอากระลักมาซ่อนมันก็น่าสักตักมันสัก
ครับ กับหมากลองกองพี่น้อง
กำไร
อ่ะ
สักบาทสองบาทกับพอแล้วว่าสัน ที่ไหนได้มันเลือกก็ลืมมันเลือกก็ลืมมันเลือกก็ลืมจนเท่าไปได้จนน้ำไหลมันนะไม่ได้ไปเยี่ยมไม่ได้
มามามา แซ่บน้ำกันพี่น้อง แปลนไปซับดูกะ บ่มีเด้ไปซับดูอันมากเงาะกับมาลองกองนะ แล้วก็อะโวคาโดนะบ่มีภาษาบรูพี่น้อง อืมดีโลด ให้แปลเลย เพราะว่ามันบ่มีภาษาบรู
ไปชาบลูกับมังอ่ะคือเก่า
มังเงาะ <laughs> บ่มีภาษาบรูเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา
<laughs>
ภาษาบุกกับมังแงะบ่
เอามึงเนาะ
หมดไปทั่วไปไกลๆได้จังเลยมันหมด
มีแต่ลองกองกับลองกอง
หมดไปไกลๆเลย
อืม พิษเดียวตั้งแต่คลิปอันกินข้าวพี่น้องยันฮอตเพ คำไปเบาบ่ม่วน อืม อืม มามา คลิปนี้บ่ยาวปานใดดอก
กินข้าวแล้วเจ้านะ
กินแล้วกินกับมะม่วง กินยาก็มานี่มันไปหาเบิ่งสลิงเชื่อมา
รจนาเลือกเงาะแต่อยู่จนแก่ยืนเชเลือกหมดอยู่เนี่ย
ว่าจะลองมาตักเบิ่งนะบอก
ทั้งเงาะทั้งลองกองอะโวคาโด
ไปจะได้ก็โรงงานเขายางเลาะหวานเลาะไปจะได้
อืม
อันนั้นน่ะกันน้ำไม่ได้จนนั้นมอแล้ว บางฝนตกให้งดงดก่อนให้งดก่อนนั่น
เพราะว่ามันบ่แพงชมทุเรียนพี่น้อง
อันนะบักกวดกุลกอง
ก็เลยเลือก
เตะกบ
รจนาเนี่ยเพิ่นเลือกแล้วละ
ทหารนะกบตั้งได้เลยดูกบนะ
เลือกเงาะ
ทางกบทางอื่นทางกระตันทางนี้ทางเพชรนา
เฮาก็เลือกน้ำหลังเพิ่น เลือก เงาะคือเดี๋ยวหันละ เลือกเงาะคือกัน เลือกเงาะกับลองกองแล้วก็อะโวคาโดจักมันสุกไม่สุก
สุกแล้วจะจะบีบีมันซ้ำ ตานี่
อ่าเห็นบ่เพชรเพชรเดียวอีกเลยพี่น้องเอ้ยมันแม่นชาพอนเด้ คลิปนี้บ่มีคอนเทนต์เด้อ บ่มีสคริปต์ บ่มีบท ว่าโลด เพิ่นมาให้บีบของเพิ่นนี่นะอะโวคาโดนะ ของเมีย มาเด้อมาเด้อ แปลได้อย่างเดียวก็คือ เจีย มะเงาะ แปลเป็นภาษาบรูเจียมะเงาะ เจียลองกอง เจียอะโวคาโด
ไป
คือกินหันละ
ไปพาเพื่อนไปหน้าไปเอ็ดประกันสังคมมาละบ้านนี่ก็เลยซื้อยัง ซื้ออย่างนั้นยิบอย่างนั้นหน่อยพอได้กิน
สเพระไปน้ำพี่น้องพิษเดียวไปน้ำมันจึงได้บรรยากาศ
คือเริ่มได้ยินเสียงรถวุ่นวันวุ่นวันปั่นของผู้
เพอเพอคลิปนี้ดังกว่าชาวพรผลพี่น้องเนาะ เออ
งานนะบอกแม่ตำแม่กระท้อน
คลิปนี้คลิปเดียวเอามันดังๆไปโหลดพี่น้องเข้ามาเบิ้งเด้อ
เออ
น้องนี่น่ะกโกยเนี่ย
ให้มันผ่านไปโหลด
นั่นไปไทยพูดสันไปพูดนะ
มันมาทันได้ผ่านอยู่พี่น้อง เอาคลิปเดียวจบเลยพี่น้อง
เออ
จัดมินนะบอก จัดมิน
จัดกระดำแล้วบ่
จัดดันเมื่อวานนี่
อ่า
เพื่อกาผู้อื่นไปดำไปดำไปดำมาเพื่อกลางคนของนั้นมา อ่า เมื่อเช้านี่มามาดำตอนเมื่อวานนี่ได้เครื่องเฮอ
ยังหลายอยู่ได้พี่น้องลองกองกันเลยนะ กินเงาะ
มันแข็งพอเนาะนะ
เหลือไว้หน่วยหนึงเอาไว้ให้เมีย
จิบ เจ็บเล็บ
นะ
เล็บไม่โป๊ะมันแข็งเหรอ
มันไม่ได้น้ำบ่งเลย
เงาะน่ะรวยหน่วยหนึงเอาไว้ให้เมียกับอะโวคาโด
เออว่ามันไม่น้ำบ่มไว้มันตกจุกมาบาดเดียวด้วยน้ำกับดำหรือไถดำแต่เก่าก็ที่ไถห้าวโป๊ะ
แล้วก็ ลองกอง ช่วงนี้บ่พากันกินทุเรียนเด้อมันแพงเลยเลือกเงาะกับมังคุดมันมังคุด
มานี่วัน
อัน
ฮะ
ลองกอง
วันประหัส
อะโวคาโด
เออวันพฤหัสบดีวันศุกร์
วันประหัสมัน
แม่นบอก บอก
วันศุกร์มื้ออื่นวันเสาร์วัน
บอก แม่นบอก
จะดำวันที่
โยนไปเลยให้เป็นปุ๋ยพี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้ก็จบสำหรับก่อนนะพี่น้องเนาะ
เอาวันพฤหัส
ใครมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube อยู่จนแก่ยืนยังเซ สำหรับคุณนี้จบสำหรับก่อนนะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ ลงให้แล้วเบิ่งบ่เบิ่งก็แล้วแต่เจ้าซ้ำนี่ละ ไปละ